มิ่งขวัญปวงข้า พัฒนาสืบสาน เทิดไท้บริบาล เจ้าฟ้าการศึกษาไทย ใต้ร่มพระบารมี การพัฒนาเด็กและเยาวชน ในถิ่นทุรกันดาร น่านนันทบุรี สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาน่านเขต 2 จัดกิจกรรม สพป.น่านเขต 2 รวมใจภักดิ์ เรารักกรมสมเด็จพระเทพ เพื่อน้อมสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณ สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้า กรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดา สยามบรมราชกุมารี ที่ทรงมีพระเมตตาในการพัฒนาเด็กและเยาวชนในพื้นที่จังหวัดน่าน ซึ่งสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาน่านเขต 2 มีโรงเรียนในพื้นที่ในโครงการพัฒนาเด็กและเยาวชนในถิ่นทุรกันดารจำนวน 28 โรงเรียน เพื่อน้อมสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณ อันหาที่สุดมิได้ นางณัฐวิพร จันทพรหมมา ผู้อำนวยการสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาน่านเขต 2 พร้อมด้วยครูและบุคลากรทางการศึกษาในสังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาน่านเขต 2 จัดทำหนังสือและวิดีทัศน์ มิ่งขวัญปวงข้า พัฒนาสืบสาน เทิดไท้บริบาล เจ้าฟ้าการศึกษาไทย ใต้ร่มพระบารมี การพัฒนาเด็กและเยาวชนในถิ่นทุรกันดาร น่านนันทบุรี ซึ่งได้รวบรวมภาพความสำเร็จที่ผลิดอกออกผล จากพระเมตตาของพระองค์ท่านที่ได้ทรงงานอย่างต่อเนื่อง ภายใต้โครงการพัฒนาเด็กและเยาวชนในถิ่นทุรกันดาร ตามพระราชดำริ สมเด็จพระเทพรัตนราชสุดา สยามบรมราชกุมารี หรือโครงการ กพด. ในการสร้างโอกาสทางการศึกษา เสริมสร้างศักยภาพของเด็กและเยาวชนทางวิชาการ จริยธรรม การงานอาชีพ ปลูกฝังจิตสำนึกในการอนุรักษ์ทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อม สืบทอดวัฒนธรรม ภูมิปัญญาท้องถิ่น และประเทศชาติ โดยนำเสนอจำนวน 6 ตอน คือ ตอนที่ 1 โอกาสทางการศึกษาจากพระเมตตาเจ้าฟ้ามหาจักรี ตอนที่ 2 ภูมิคุ้มกันที่ดี โดยพระบารมีนารีรัตนา ตอนที่ 3 ผลิดอกออกผล เยาวชนถิ่นน่าน ตอนที่ 4 ตามรอยพระปณิธาน สืบสานภูมิปัญญา ตอนที่ 5 กาแฟสร้างป่า พิมพ์ผ้าย้อมภู ตอนที่ 6 ทุนสร้างความรู้ สานสู่ความฝัน จากเด็กดอยร้อยเรียงเคียงความฝัน หมายมุ่งมั่น พากเพียรเรียนศึกษา ด้วยภูมิหลังยังจำไปทุกครา รับพรจากเจ้าฟ้าบันดาลดล พระเมตตายื่นช่วยอำนวยให้ สายพระเนตรส่องไกลทุกแห่งหน คอยโอบอุ้มคุ้มเราเยาวชน ให้ก้าวพ้นทุกร้อนสุขสำราญ ทุนสร้างรู้สู่ฝันอันยิ่งใหญ่ ให้ก้าวไกลพัฒนาคู่ถิ่นฐาน น้อมจงรักภักดียิ่งยืนนาน เราลูกหลานขอพระองค์ทรงพระเจริญ
สพปน่านเขต2รวมใจพัก เรารักกรมสมเด็จพระเทพ ขอพระองค์ทรงพระเจริญ